สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ค่ะฟ้าก็ใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ สถานะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนเนี่ยก็เริ่มต้นแต่คบกันเดือน 2 เดือน 3 4 5 เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็ทำนายให้ในช่วงเดือนแห่งความรักนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ และทุกครั้งนะคะ ก่อนที่ฟ้าจะทำนายเนี่ยฟ้าก็จะระลึกถึงนะคะครูบาอาจารย์นะคะ ขอบารมีท่านเนี่ยให้ผลการทำนายเนี่ยได้ตรงกับหัวข้อต่างๆของชาวลัคนาราศีธนูมากที่สุดนะคะ ก็มารับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานดวงความรักคนโสดชาวราศีธนูนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ขอพลังงานดวงความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีธนู ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีธนู เดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะขอพลังงานไพ่นะคะ คนโสดนะคะได้พลังงานนะคะ คุณได้พลังงาน The Strength นะคะ คุณได้พลังงาน The Empress นะคะ แล้วคุณก็ได้พลังงานSix of Cups นะคะ เป็นพลังงานที่ต้องบอกก่อนนะคะว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวโสดราศีธนูนะคะ คุณค่อนข้าง มีเสน่ห์แรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงมากนะคะ สวยหล่อเก่งนะคะ แบบอยู่แบบสวยสดหล่อเก่งแบบชิลๆแล้วก็เสน่ห์ดีมีแรงดึงดูด มีแบบว่าเขาเรียกว่าปังปุริเย่มากฮอตอีกแล้วนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ เนี่ยแล้วคุณก็จะมีผู้หญิงผู้ชายนะในอุดมคตินะดูดีเข้ามาอ้อยมาจีบคุณด้วยนะคะ แล้วก็คุณบางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ ได้พบรักนะคะ พบรักต่างวัยนะคะ อายุน้อยกว่า คุณหรือมากกว่าคุณก็เป็นได้ด้วยเข้ามาอ้อยมาจีบนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ รัก ครั้งเก่ารัก return นะคะ ก็อาจเป็นไปได้ ท่านใดที่รอความรักครั้งเก่ารัก return ก็ นะลองคิดดูอีกทีนะคะว่า ถ้าเรายังรอคอยคนคนนั้นอยู่ คุณก็มีโอกาสสูงมากที่จะ return กันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะแหมก็มีแต่พลังงานดีๆนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็ฮอตอีกแล้วนะคะ เนี่ย ช่วงนี้นะคะ คุณได้พลังงาน The Moon ให้คุณระวังในเรื่องของที่ว่าจะมีคนเนี่ย ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยมาอ้อยมาจีบคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ยนะลองดูให้ดีเพราะในเดือนกุมภาเนี้ยคุณจะฮอตไงคะปังปุริเย่นะก็จะมีคนหลายรูปแบบลักษณะเข้ามาจีบมาอ้อยคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะถูกจริตถูกใจใครก็ให้เช็คดูให้ดีก่อนนะคะว่าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยโสดแล้วจริงๆไหมนะคะ เพื่อจะได้ไม่ให้ผิดหวังในความรักนะคะ ก็ลองดูนะคะ ก็จะมีหลายลักษณะเลยนะคะ ก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะ ชาวโสดราศีธนูนะคะท่านที่รอคอยความรักฟ้าก็พูดอีกครั้งหนึ่ง ก็มีโอกาสที่จะรัก return ด้วยนะคะ เป็นรักของคุณรักครั้งเก่ารักที่คุณรอคอยว่าเอ๊ะเขาหรือเธอคนนั้นจะกลับมาขอคืนดีกับคุณไหมหรือคุณก็รอคอยเขาคนนั้น ก็มีโอกาสสูงมากๆในเดือนนี้เช่นกัน ก็ขอให้ทุกพลังงานที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้น สมหวังในความรักในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ค่ะก็เหมือนเดิมทุกคลิปนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ในการฟ้าก็ดึงไพ่นะคะ เป็น guideline ให้อย่า take serious นะคะ ลักษณะรูปร่างบุคลิกที่จะเข้ามาหาหนุ่มโสดชาวโสด สาวโสดราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ คุณได้พลังงาน The Chariot นะคะเขาหรือเธอคนนั้นก็จะ อยู่ไกลอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างศาสนานะคะ ต่างชาติอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะนะได้พบนะคะ เป็นการเดินทางก็ได้เช่นกันนะคะ ลักษณะแบบ Knight of Cups นะคะเขาหรือเธอคนนั้นก็จะดูอ่อนโยนนะคะ ดูอบอุ่นนะคะ ดูดีนะคะ คุณก็ดูเอานะคะ คุณชอบแบบไหนนะคะ ลักษณะแบบ Queen of Wands นะคะเขาหรือเธอคนนั้นก็จะดูแบบดูดี ดูแบบชอบทำงาน ดูเซ็กซี่ ดูมีพลังงานแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามสูง ถ้าคุณเห็นก็จะดึงดูดสายตาคุณนะคะ คุณก็ดูเอานะคะ คุณชอบแบบนี้ไหมนะคะ ลักษณะเพิ่มเติมนะคะ รูปร่างสีผิวจากไพ่ Taurus นะคะ ลักษณะแบบอวบคล้ำนะคะ ลักษณะแบบอวบขาวนะคะ ลักษณะแบบผิวสองสีบางนะคะ ก็ดูเอานะคะ ถ้าตรงโดนใจก็นะ ก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะ ชาวโสด พลังงานนะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ของท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน 2 เดือนนะคะ คุณได้พลังงาน Two of Pentacles นะคะ คุณได้พลังงาน Page of Swords นะคะ คุณชาวราศีธนูคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ถ้าคุณคิดว่าสถานะของคุณในช่วงนี้เพิ่งเริ่มต้นคบกันจะเป็นในรูปแบบใดนะคะ คุณทั้งคู่จะต้องมีการปรับอารมณ์สมดุลทางความรู้สึกความสัมพันธ์ ความคิดนะทัศนคติต่างๆนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้อาจจะมีการที่ พูดไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่อาจจะพูดซ้ายไปขวาเนี่ยก็ในเดือนนี้ถ้าคุณคิดว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามพลังงานไพ่นี้เลยก็จะต้องปรับสมดุลปรับด้านอารมณ์กันสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า เพิ่งรู้จักกันเองเนอะอาจจะแบบพูดกันก็อาจจะไม่ค่อยนะ ตรงใจกันเท่าไหร่ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็ตามพลังงานไพ่เลยนะคะ พลังงานไพ่แนะนำก็อย่าให้ไพ่ดูเรานะคะ ก็ปรับสมดุลอารมณ์พลังงานความรู้สึกถ้าเขาหรือคุณคิดว่าใช่กันแล้วจริงๆก็ค่อยๆเรียนรู้ปรับแล้วก็ทำความรู้จักพัฒนาจะได้ขยับไปอีกเลเวลนะคะ ก็ในเดือนแห่งความรักก็ นะก็ฟ้าก็อยากให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะ พลังงานนะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ท่านที่คบกันนะคะ 3-4-5 เดือนนะคะ ดูพลังงานคุณกันนะคะ คุณได้พลังงาน Five of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน Page of Pentacles นะคะ ท่านที่คบกัน 3-4-5 เดือนเนี่ยนะคะ ทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ คุณจะต้องแบบว่าเหมือนต้องปรับสมดุลปรับทัศนคติระวังเรื่องเกี่ยวกับ ความพูด คือพูดกันไม่เข้าใจอาจจะคุณอายุน้อยกว่าหรือเขาน้อยกว่าอะไรเงี้ยก็ไว้เวอร์ซ่ากลับกันได้ หรือตัวคุณมากกว่าหรืออะไรเงี้ยคุณก็ลองสังเกตพลังงานคุณดูนะคะ แล้วก็ให้คุณเนี่ยถ้าคุณเข้ามารับชมรับฟังพลังงานแล้ว ก็อย่าให้ไพ่ดูเรานะคะ เพราะว่าคุณจะมีข้อขัดแย้งมีอารมณ์สวิงง่าย อาจจะพูดแล้วไม่ค่อยเข้าใจกัน อาจจะมีข้อถกเถียงกระทบกระทั่งกันได้ในช่วงเดือนนี้ ก็ถ้าเข้ามารับชมรับฟังแล้วฟ้าก็พูดอีกครั้งหนึ่งขอให้ปรับสมดุลพลังงานนะคะ ก็คบกันเนี่ยก็มาครึ่งทางระยะครึ่งทางแล้วเนาะก็ถ้าเขาใช่นะ คุณคิดว่าเขาใช่หรือคุณคิดว่าคุณโอเค หรือสิ่งใดก็ตามแต่ก็ค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆพูดคุยนะคะ เพื่อจะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี่ยไปได้อีกเลเวลนะคะ ก็คนเรานะคะคุณถ้าใช่เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ ถ้ามีบุญวาสนาต่อกันก็ดีต่อกัน ถ้าหมดบุญวาสนาก็อีกเรื่องนะคะ ก็อย่าลืมนะคะให้ใจเย็นๆนะคะ ในเดือนแห่งความรักนี้ฟ้าก็อยากให้ทุกพลังงานสมหวังในความรักนะคะ สำหรับท่านนะคะที่สถานะไม่ชัดเจนคบกันนะคะ 6-7 เดือนจะปีนะคะ คุณมาดูพลังงานคุณนะคะ คุณได้พลังงาน The Chariot นะคะ คุณได้พลังงาน The Sun ค่ะ คุณได้พลังงาน Seven of Cups นะคะ เป็นพลังงานที่ต้องบอกก่อนว่าบางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานเนี่ยนะเหมือนกับ นะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่าง อายุต่างกันนะหรือต่างศาสนาก็ได้ต่างภาษาก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ก็คือมีความต่างนั่นเองนะบางท่านก็อยู่ไกลกันอยู่คนละจังหวัดคนละอำเภอคนละเขตคนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพูดคุยกันทางสื่อ ออนไลน์โซเชียลวิดีโอคอลแชทอะไรเงี้ยจะส่วนใหญ่ก็เจอกันพบปะกันน้อยมากนะคะ แล้วก็มีพลังงานที่เหมือนกับว่าคุณเองคิดตัดสินใจนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เนี่ย คุณนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยในช่วงเนี้ย คุณจะคิดตัดสินใจพูดคุยกับคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นว่าให้ต่างคนต่าง ทิ้ง choice ทุก choice แล้วก็มาเลือกตัดสินใจคบกันเปิดเผยให้คนทั้งครอบครัวทั้งคุณและเขาได้รับรู้ แม้พลังงานดีๆ อย่างนี้ขอให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวราศีธนู แล้วมาดูพลังงานคู่ของคุณเนี่ยเขาก็เป็นอย่างไรนะคะ เขาก็ตรงใจกับคุณเหมือนกันนะคะ เขาได้พลังงาน Judgment นะคะ เขาได้พลังงาน Wheel of Fortune นะคะ แล้วเขาก็ได้พลังงาน The Fool ค่ะ ตัวตนนะคะเขาหรือเธอคนนั้นคู่ของคุณอะพลังงานเขาก็คิดรู้สึกว่าคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะ พวกคุณคบกันแบบ ให้ความอิสระซึ่งกันและกันมาโดยตลอดเนอะเท่าที่ทำความรู้จักกันมา 6-7 เดือนจะปีนะคะ บางพลังงานเป็นในเช่นนี้เลยนะคะ แล้วก็ เขาเนี่ยนะคะก็คิดว่าคุณเนี่ย เป็นเหมือนคู่รักในอดีตชาติ มีความผูกจิตผูกใจกับคุณเช่นกัน เขาก็อยากจะตกลงปลงใจคบคุณเปิดเผยเช่นกันเป็นแฟนแหมใจตรงกันเลยนะคะ พลังงานดีๆอย่างนี้นะคะ ขอให้เกิดกับขึ้นกับคุณนะคะ ชาวราศีธนูนะ คนเรานะคะถ้าใช่ก็ใช่นะคะ แล้วก็คนเราเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะฟ้าพูดทุกคลิปแล้วฟ้ามีความเชื่อในพลังแห่งความรักในรูปแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ถ้ามีบุญวาสนาต่อกันก็ให้ทำดีต่อกันนะคะ ถ้าหมดบุญวาสนาก็อีกเรื่องนะคะ และพลังงานดีๆอย่างนี้ขอให้เกิดขึ้นกับคุณคุณมีโอกาสที่จะตกลงปรงใจเป็นแฟนกันชัดเจนเปิดเผย ให้คุณทั้งคู่ครอบครัวคุณทั้งคู่ได้รับรู้ ขอให้สมหวังในความรักนะคะ คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ถ้าคู่ชีวิตคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วนะคะ ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แต่พลังงานท่านใดที่เป็นในรูปแบบนี้นะคะเนี่ยคุณได้พลังงาน Ten of Swords นะคะ ไม่ได้แย่หรือสิ่งใดเลยนะคะ เดี๋ยวคุณดูพลังงานนะ คุณได้พลังงาน Ace of Cups นะคะ เป็นพลังงานที่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เนี่ย คุณจะตัดจบกับพลังงานที่คุณเนี่ยมีความไม่เข้าอกเข้าใจกัน ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามแต่ในคู่ในครอบครัวของคุณนะ สิ่งใดก็ตามแต่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เนี่ย คุณจะนะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์มี passion ต่อกันพูดคุยกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันภายในคู่ในครอบครัวเป็นอย่างดีกว่าที่ผ่านมา พวกคุณจะปล่อยทิ้งเรื่องต่างๆที่ไม่เข้าใจที่เป็นปัญหาที่ผ่านมาเนี่ย ทิ้งไปเลยในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เนี่ย นะพวกคุณจะมีความรัก ความอบอุ่น ช่วยเหลือเกื้อกูลภายในคู่ในครอบครัวเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะแหมพลังงานดีๆอย่างนี้ขอให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวราศีธนูนะ สิ่งใดที่ไม่เข้าใจกันก็ปล่อยไปเลยนะคะนะถ้าเรามีคู่ความรักชีวิตคู่ที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้รักษาความรักความสัมพันธ์นั้นไว้นะคะ ถึงแม้ว่าคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะทำอะไรแบบเดิมๆเรื่อยๆมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจหรือถูกใจคุณเท่าไหร่แต่เขาหรือเธอคนนั้นคู่ของคุณเขาก็รักคุณนะคะ แล้วเขาก็มั่นคงกับคุณเขาก็พร้อมที่จะนะช่วยเหลือเกื้อกูลกับคุณให้คุณมีความสุขสุขสมหวังในคู่ในครอบครัวนะคะ ในเดือนแห่งความรักในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ก็ขอให้พลังงานไพ่ แบบนี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้ปรับสมดุลและก็ขอให้มีความสุขสมหวังในคู่ในครอบครัวเลยนะคะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะ ทุกพลังงานทั้งชาวโสดสถานะเชนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ ก็ท่านใดที่ต้องปรับสมดุลพลังงานความรู้สึกอารมณ์ด้านความรักนะคะ ก็ปรับสักนิดนึงนะคะการปรับสมดุลพลังงานก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะจะได้มีแต่สิ่งดีๆมีพลังงานดีๆมีพลังชีวิตที่เข้ามาให้สู้ต่อสิ่งต่างๆได้นะคะ และในเดือนแห่งความรักนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ก็ขอให้สมหวังในความรักทุกท่านเลยนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทั้งกายและใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ